อ่ะโอเคครับผมก็วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะผม PVP นะช่วงนี้คน PVP ไม่ค่อยมีนะเราจะเอา ID เพื่อนนะที่ลงดันเกฟ4พีนี้ไปนะผมจะมา PVP ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะก็ตัดตามนี้นะไม่รู้ว่าจะ PVP ไหวหรือเปล่าจะสู้ใครได้หรือเปล่าบางบอหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคไหมทุกคนนะอ่ะเรามาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ Let's go ไปเลยครับ เดี๋ยวเรารอคนสักครู่นึงนะทุกคนนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพเลยครับผม Let's go ฟรีมาด้วยโอ้โหตัวตึงตัวเต็งตัวเปกตัวปะมาเต็มเลยโอ้โห ลั่นลั่น
ไอ้เหี้ยเต็มแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่น
มาดิน้องมาดิ
เหี้ยไม่ต้องไปแล้วมั้ง
อ่ะโอเคครับคนทุกคนตอนนี้ก็โอ้โหลั่นลั่นครับแต่ละคนตึงๆทั้งนั้นบอมฟี่โอนิกก็มาครับผมโอ้โห โอ้โห3,400สมดุล โอ้โหพี่ตัวตึงๆนะทุกคน มาแล้วเราจัดสักสามตาสี่ตาแล้วกันสักสองสามตา ไหวไหมวะแฟนต้าเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโดนทีไปดิโดนทีไปดิโดนทีไปดิบอมฟี่เหรอ โอ้โห อ้าทีละหน่อยอะไรวะ โอ้โห โอ้โดนยกโอ้เรียบร้อยบอมฟี่แม่งเอาเรื่อง เรียบร้อยครับอ่านใจบอมฟี่นะครับผมเรียบร้อยอย่างนี้บอมฟี่จะตายครับรออะไรอ่ะ เรียกว่าอ่านใจบอมฟี่นะครับตอนนี้นะ โอ้โห นี่ครับผม ยิงหายไปสอง ยิงดิรออะไรอ่ะบอมฟี่อีไม่โดนมา อันนี้ ตายครับกับบิวโคตรเกรียนครับนินจาครับโคตร เขาด่าพ่อล่อแม่แล้วตอนนี้นี่ไง แตกครับ โห โดนไปหนึ่ง โดนดิบอมฟี่ นี่ไง สวยพี่เล่นดีจัดเลยว่ะพี่ชายเล่นดีจัดเลยว่ะ ฮึบหนีอ้าอย่าไม่จิกยา โอ้ โดนทีไปดีโอ้แฟนต้าแม่งตึงเกิน อ่ะยิงใครอ่ะ นี่ไงยิงไปสองดอกนี่ไง โอ้โหโดนยกอะไรวะ แฟนต้ามันไหวปะวะเฮ้ย นี่ไงหายไปดิ โดนตบอุ้ยวิ่งก่อน ปาระเบิดน้อยหน่าไปกินอ้า <laughs> เรียกเราเป็นตุ๊ดเลยกู เราฟิล์มยกนะฟิล์มมีมานะ โดนไปดี โอ้โหโดนอีไปเลยว่ะ โอ้โห ไม่โดนว่ะทุกคนไม่โดนว่ะ แตกเลย โอ้โหอีไข่วะเนาะ นี่ไงหายไปดิ เตะแบบเตะเลยมานาเต็มหลอดอะ บับ สวยเพื่อนเล่นดีเล่นดีเล่นดีอู้หลบได้ โอ้อะไรวะ แฟนต้าแพ้มารอบแรกโอเคครับผมตัดภาพรอบที่สองแล้วผม let's go มาครับทุกคนรอบที่สองครับเราจะไหวหรือเปล่าครับมาดูครับผมไปครับ โอ้โหแตกแตกแตก โอ้โหแตก โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงโคตรโกงนินจาโคตรโกง นี่ไง โอ้โหโดนตบใส่หน้าเลยว่ะ นี่ไงโอ้ยไม่ตายด้วยนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงถึกไปไหนล่ะ ถึกไปไหนล่ะ โอ้โหโดนแล้วทุกคนโดนแล้วเขาถึกจริงว่ะคนนี้ นี่ไง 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 สวย นี่ไง อู้มานาเต็มหลอด นี่ไงโดนไปดิ นี่ไง W ดิรออะไรอะ โอ้โดนอีว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะ โอ้อะไรวะ โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เออทำดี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  บับก็ให้นี่แถวนี้ไง ยกกันนะยกกันนะเฮ้ย บอกกูให้ อะไรวะเนี่ยแฟนต้าเล่นไหวปะวะ โอ้โหแฟนต้า นี่ไงแขนเท่านั้นแหละแขน ฝังหุ่น แขนฝังหุ่น โอ้ยไม่โดนใครเลย แขนฝังหุ่น โอ้โหโอ้โห ดับวิวไปแล้วครับจังหวะนี้มั่วๆซั่วๆครับไปครับ หายครับเลือดหายไปเป็นข้อรอบเป็นแข้งครับ โอ้โห นี่ไงครับ นี่ไงครับ โดนตบชนะครับแฟนต้าแบกครับรอบนี้โอเค เราไปเจอกันรอบที่3นะครับผม let's go รอบสุดท้ายนะทุกคนนะวันนี้ผมจะลงรอบสุดท้ายนะ ดูให้ดูเฉยว่า PVP มันโหดขนาดไหนครับนินจารัดแค่ 4,000 ก็เล่นได้นะบอกไว้ก่อนนะ 4,000 ก็เล่นได้นะผมตึงๆเลยนะ 4,000 ก็เล่นได้ครับผมบอกไว้ก่อนเลยไม่ได้ยากครับ 4,000 ก็เล่นได้ครับโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนมาครบนะ ทุกคนโอเคครับผมก็รอบนี้รอบสุดท้ายนะทุกคนนะผมบอกไว้ก่อนนะว่ารอบนี้นะตึงเปี้ยแน่ๆครับ ตึงเปี้ยแน่ๆครับทุกคน มา ด่านก็กว้างเลยครับไม่ต้องโกงครับด่านนั้นเบื่อแล้วครับเบื่อแล้วเอาด่านกว้างมั้งนะ แฟนต้าที่1 2ตาแล้วนะไอ้เหี้ยตัดไม่ได้เวอร์นะ ตัด 4,000 เองนะ นี่ดูนะแฟนต้านี่นะ อุ้ยเหี้ยกูโดนก่อนเลย กูโดนก่อนกูโดนก่อนเลย โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะปลาน้ำได้ไงวะ เออกูตายเออกูตายเออเออ โดนยก โอ้ดอกนี้ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มร้องแล้วเรา โอ้โหบอมฟี่ยก ไอแมวเอ้ยบอมฟี่มันเอาตึงยังวะ โอ้โหยกโคตรเยอะเลยสองตัวเลยดับยก ไหวไหมเนี่ยแฟนต้าไหวไหมเนี่ยวิ่งกัน โอ้โหดับยกเยอะจัดทุกคนเล่นยากจัดเลยแบบนี้ โอ้โหดับยกอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะ ดูดีซ้อนกันเลยอ่ะสองคนอ่ะ โดนไปตัวหนึ่งนั่นแหละ โอ้โหมือนิกดวงทำด้วยอะไรวะเนี่ย โดนผมไปดีช็อตนี้โดนผมไปดี โอ้โหแบบยกอีกแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าเลยอ่ะ ยกเกินไปว่ายกอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โห LPSW ไม่ดีมยก โอ้โหไม่ได้อีแพ้ โอ้แพ้ไว้ก็เราสุดท้ายแพ้โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็พอเล่นได้นะครับนินจาให้ 4,000 นะผมก็พอเล่นได้นะไม่ได้ยากนะขนาดนั้น โอเคไว้เจอใหม่ครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคงเจอกันใหม่หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ